บัดปิดตำนานบนจุดสูงสุด เทเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดผงาดคว้านักชกยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ของ BoxingScene โดยล่าสุดนั้น เทเรนซ์ Bud Crawford ปิดฉากอาชีพนักชกอย่างสมบูรณ์แบบ หลังได้รับการโหวตให้เป็นนักชกยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ของ BoxingScene จากผลงานชิ้นโบแดงในปีสุดท้ายของการชกอาชีพ แม้ขึ้นสังเวียนเพียงไฟต์เดียวตลอดทั้งปี แต่ชัยชนะนั้นกลับเป็นระดับประวัติศาสตร์ เมื่อยอดมวยวัย สามสิบแปด ปีจากโอมาฮา รัฐเนบราสกา เอาชนะคะแนน ซาอู คาเนโล อัลวาเรซ แชมป์โลก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ ผู้ครองบัลลังก์มาอย่างยาวนาน พร้อมคว้าแชมป์โลกไลเนียว และแชมป์รวม รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวท ก่อนประกาศแขวนนวม ไฟต์ดังกล่าวเพียงพอให้ครอฟอร์ดแซงหน้าผู้ท้าชิงหลายราย คว้ารางวัลนักชกแห่งปี เหนือคู่แข่งที่ผลงานสูสีกันอย่างมาก ปี สองพันยี่สิบห้า ของครอฟอร์ด สถิติชนะรวด สี่สิบสอง ไฟต์น็อกเอาท์ สามสิบเอ็ด ครั้ง เริ่มต้นด้วยคำถามว่าไฟต์ต่อไปจะเป็นใคร หลังเพิ่งผ่านศึกหนักกับอิสราเอลมาดริมอฟ และคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ในไฟต์ที่หลายฝ่ายยกให้เป็นหนึ่งในไฟต์ที่ยากที่สุดในชีวิต อย่างไรก็ตาม จุดเปลี่ยนสำคัญคือการเข้ามาของเตอร์กี้อาลาชีก ผู้ผลักดันซุปเปอร์ไฟต์ในฝันระหว่างครอฟอร์ดกับคาเนโลจนเกิดขึ้นจริง หลังฝ่ายหลังเซ็นสัญญาระยะยาวกับริยาดซีซั่น ครอฟอร์ดนี่ก็ไม่ชกไฟต์อุ่นเครื่อง และรอผลไฟต์คาเนโลพบวิลเลียมสเกลเพื่อเปิดทางสู่ซุปเปอร์ไฟต์ในเดือนกันยายน ซึ่งเขาต้องขยับขึ้นอีกถึง สอง รุ่นน้ำหนัก จากรุ่นที่เคยเป็นแชมป์ไร้ข้อกังขามาก่อน ตลอดอาชีพ ครอฟอร์ดพิสูจน์มาแล้วว่าเขาเอาอยู่เสมอในไฟต์ใหญ่ ตั้งแต่คว้าแชมป์โลกครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ การเป็นนักชกชายคนที่สองในประวัติศาสตร์ ที่ครองแชมป์ครบ สี่ สถาบันในรุ่นเดียว จนถึงการเป็นคนแรกที่ทำได้ใน สอง รุ่นน้ำหนัก หลังน็อกเออร์รัลสเปนจูเนียในปี สองพันยี่สิบสาม และไฟต์กับคาเนโลคือบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไฟต์ประวัติศาสตร์ ผู้ชมทั่วโลกกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านคน ศึกครอฟอร์ดอัลวาเรส เป็นคู่เอกของรายการถ่ายทอดสดผ่าน Netflix มีผู้ชมทั่วโลกกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านคน สูงสุดในบรรดาไฟต์ชิงแชมป์โลกชายของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมสนามชมอาลิจันสเตเดียมถึง เจ็ดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสอง คน บนสังเวียน ครอฟอร์ดใช้การเคลื่อนที่ ความเร็ว และชั้นเชิง เล่นงานคาเนโลที่ดูเชื่องช้ากว่าอย่างชัดเจน แม้จะมีช่วงที่คะแนนสูสี แต่ครอฟอร์ดคุมเกมในยกสำคัญ ก่อนชนะคะแนน หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง เหนือกว่าทุกแคนดิเดต แม้ผู้เข้าชิงรายอื่นจะมีผลงานต่อเนื่อง หรือสร้างสถิติสำคัญต่ออนาคตกีฬามวยโลก แต่ไม่มีใครสร้างโมเมนต์ได้ยิ่งใหญ่เท่าครอฟฟอร์ดในปีนี้ ชัยชนะเหนือคาเนโลไม่เพียงตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะหนึ่งในนักชกที่ดีที่สุดตลอดกาล แต่ยังเป็นการอำลาสังเวียนบนจุดสูงสุด ทั้งผลงาน กระแสและเกียรติยศ และนั่นคือเหตุผลที่ชื่อของบัตเทเรนซ์ ครอฟฟอร์ดถูกจารึกเป็นนักชกยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไร้ข้อกังขา
เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ